นี่นี่เอาทองไหมเอาทองไหมพวกมึงเนี่ยเอาทองไหมนี่นี่ มานี่มานี่ มานี่เร็วกูกุระย่า เองครับว่า จะบอกนะหมดแล้วอ่ะ ที่มึงให้อะไรกูเนี่ย พวกมึงควรตาย ตาย ตายแม่งหมด เอ้า
มึงเป็นเกย์อยู่แล้วไอ้เหี้ย แล้วกูก็เป็นพ่อมึงด้วย
เออเนี่ย เอ้า ไอ้บอส ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหมันร่วงมันร่วงแล้ว โอ้โห โอ้ยสัตว์
นี่มึงฆ่ากูไอ้เจ็ดแม่ จ่ายบอลอย่างนี้ยายกูยังจ่ายตรงมาอีก
อากาศช่วงนี้มันดีนะ
ไอ้นะ ไอ้ที่นี่เล่นกูแล้วนะ เออกูจะไม่เกิดตอนนี้นะเพื่อน
ไม่เกิดเหี้ยอะไรสุด
โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้เจลเบบิ้งฮูดแม่งโดนใบแดงไอ้เหี้ยแม่งเอ๋อไอ้เหี้ย
เกิด
ไม่เกิดเหี้ยอะไรมันโดนใบแดง
เกิดมาไอ้เหี้ยเร็วบ้านจะไหม้แล้วไอ้เหี้ย
วัวตัวสุดท้ายของกู กูจะไม่ให้มันทำอะไรตัววัวกู โอ้ยกูอีกแล้ว เฮ้ยมันมี มันมีตัวตัวบินอยู่ล่างข้างล่างบ้านเราอะ
อืม
แม่งแบบ แม่งจนทานทาจัดอะ
ได้แล้วเหี้ยได้แล้วแท่ง
เอ้ยบ้านไหม้แล้วไอ้เหี้ย
เรื่องบ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยหืมนัวมันนัวมาก น้องหมา มึงนั่งดิ มึงนั่ง แล้วมันนั่งทำเหี้ยอะไรตรงนี้ เฮ้ยมึงตีหมากูทำไมเรา
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเกลือตีนี่ หมามึงบังไอ้สัส
เฮ้ยหมากู
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าตีหมากูดิเหี้ยมึงตายนะ
โอ้ กูติไอ้เย้ย
กูไม่กลัวมาดิ มาดิมาดิมาดิ
เอาตีกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยหมากูไอ้เหี้ย
โอ้ไอ้บอลมันตีหมามึงไอ้บอลมันตีหมามึง ไอ้บอลหมามึงจะตายแล้ว
เอ้ย ดิ
หมามึงเกาะหายแล้ว
ตั้ม หมากูเกือบตายเหี้ยกู
ไอ้เหี้ย
กูทำเกาะให้มันก่อน
มีมีอยู่ห้าห้าแร่แต่ว่าตอนเนี้ยที่สามารถที่จะอัปเกรดได้คือได้แค่สองอัน มึงจะอัปเกรดอะไรอันหนึ่ง มึงคิดมึงจะมึงจะอัปเกรดอะไรอันหนึ่ง
ไม่รู้แล้วแต่มึงอ่ะ แม่ง
ไม่ใช่ เออไม่ใช่ที่มึงจะแบบอย่างเงี้ยนะเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บ
มึงอยู่ มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่นี่ มาอัปเกรดดิ
ตรงไหนวะ
ไง เนี่ยคลิกที่เนี่ยไอ้ตรงโต๊ะโต๊ะเนี่ย
เร็วๆดีเดี๋ยวไปดีเอ็นแล้วเหี้ย อืมอืม
ท่านผู้ชมครับ พวกเรากำลังจะไปกันที่ Ender Dragon นะครับ
ไปครับทุกคน
Skip to the phase After phase ไงน้อง The End Portal อยู่ไหนวะ ต้องขุดเหรอ ต้องขุดเว้ย เย้อยู่ข้างล่างว่ะ
เย้
อืม
นี่มานี่ อืม เฮ้ยเฮ้ย ขอโทษนะทุกคน เฮ้ย
คือส้นตีนเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้ถ้ำไอ้สัตว์
ไอ้โว้ โอ้ยกรุนยิงเงี้ย พองตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาร์คมาร์คกูตายเย็ดแม่
ไอ้ควาย
อืม
โอ้ยเหี้ยยิงกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อืมอื
ไอ้บอสกูลอยเหี้ย
ม เฮ้ยมึงยิงกูดิมึงยิงกูดิ
อย่าบังกูนะเสียเลยนะ
กูไปเอามาก่อน
เอ อ บอสเร็ว
กูเราไปแล้วเพื่อนไปตึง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 
เฮ้ยลืมบล็อกลืมต่อลืมเอาบล็อกไปเอาไปต่อ
ไป
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบดี
เอา เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเกินไป
ไอ้ควายเอ้ กูก็ใช้ Ender Pearl แล้วกัน เฮ้ย กูเผื่อมองหน้าว่ะ ขอโทษที่สบตานะครับ
ไอ้สัตว์ โดนติดคำสาปไง โอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยปิวเลย เดี๋ยวกูปิวตามมึงแหละไอ้เหี้ย
ตั้มกูมีอะไรจะบอก
อะไร อะไร
กูไม่มีบล็อกต่อ
เรื่องของมึงอะไอ้เหี้ย
กูต้องตายก่อน
กูใช้ Ender Pearl
เอ้ยมึงยิงกูดิ
โอ้ยไอ้เหี้ย
หลุดมา
สัตว์เอ้ย เมื่อกี้กูปา Ender Pearl ติดติดมังกรในสุด
กูไม่มีลึก
ปึ๊บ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 ถึงวะ ถึงยัง ถึงแล้ว เออ เรียบร้อย
อืม อืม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 เอ้ากูยิงลงไม่ผ่านเนี่ย
ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้
ติดพิษว่ะ
ถ้าถ้ามันมานี่แล้วอ่ะ
อุ้ย
มึงไม่สามารถยิงได้ มึงต้องมาตีอย่างเดียว
ขนมปังกำลัง
เออ เร็วๆดิ
กูนุ่นอยู่แล้วเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาลงแล้ว ลงมาแล้ว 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 ลง
บอกมันรอก่อน
เฮ้ย มึงกัดกูทำไมเนี่ย มึงกัดกูทำไมเนี่ย กัดกูเหรอ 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 กัดกูเหรอ
จิ้มแล้วกูจิ้ม
กัดกู
จิ้มเดี๋ยวนี้นะ
มันพ่นใส่กู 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 อุ้ยเหี้ย
จิ้ม
อุ้ย กูอยู่ในน้ำแค่นั้นแหละ มึงตีกูไม่ได้หรอก
อืม
แค่นั้น แค่นั้น ตามนั้นคือจบ สู้อะไรกูไม่ได้ละ ตามนั้นคือจบ ตามนั้นคือจบ เอาจริง
เอาตรง
เอาตรงๆ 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 เอาตรงๆ
เอาตรง
เชี่ย เอาตรงสัส เอาตรงจ้ะ โอ้โดนกูแน่โดนเซตแน่สัตว์ โดนกูเซตแน่เฮียนี่ดิ มาตรงๆกลัวกลัวมึงแน่ กลัวมึงแน่ กลัวมึงแน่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  เอามึงแน่เอา เอา แท็กซี่ทำที่อะไร แท็กซี่
ฮะ
เฮ้ย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาลงแล้วเหรอ
โอ้ย
อืม อื
โอ้เหี้ย
ม
damage แรงจังเลยอะ Enderman อะ
อืม นี่ไงโดนไปดิ
เจอเจอกูเปิดกลางวงล้อมนี่สัส
เฮ้ย อืม
กลางวงล้อม
หน้าไม้กูไปแดก มองไม่เห็นเลย
ตายนะตายนะเรียบร้อยตายแค่นั้นแหละ ไอ้วอต ทีเดียว ทีเดียว
เย้ เย้
อืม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 
โอ้ กูหิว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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
อืมอืม อืมอืม อื
เอ้า
ม
เฮียกูกลับเลย
กูข้ามครับกูไม่ดูครับแค่นั้นแหละ กูไม่ปาณีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ อ่ะบอสมาเอาไข่มังกรไปครับ เอาไปจับเล่นนะ มึงจับของกูเยอะเกินไปละ
จับเฮียนะกูมาหน้าเกมแล้วเนี่ย
อืม อืมกด อี เอ็กซ์ ซี เลย เป็นไงครับมาคุณบอสสำหรับวันบล็อกของเราเป็นไงครับ สำหรับการเล่นครั้งแรก
ตอนแรกก็สนุก สนุกอยู่นะครับ หลังๆน่าเบื่อเลยฮะ
สนุกอยู่ อืม ก็สำหรับผมเนี่ยก็ ใช้ได้นะ ของเต็มเปล่า สำหรับผมเนี่ยใช้ได้นะ มันเป็นแบบใหม่อะถึงแม้ว่า อาจจะเคยเล่นอยู่แค่แป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เล่นแบบว่ามาไกลถึงขนาดนี้นะครับ ก็ ใช้ได้เลย ถามว่าเราโกงไหมในการเล่นครั้งนี้ โกงแค่
ไม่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 ครับไม่ไม่เหลือ
ไม่ไม่นะ ไม่นะ โกงแค่ เกมรูอย่างเดียวนะแบบว่าตายของไม่ตกแล้วก็ ตายของไม่ตกแล้วก็ warp ปะไม่แน่ใจ warp ฆ่าด้วยใช้คำสั่งฆ่าอะไรเงี้ย
ไม่เหลือ
ก็ แต่เสกของไม่มีไม่มีแน่ๆ
แล้วไข่มันอยู่ไหนเนี่ย
ไข่ไข่ก็กูได้มาจากการเปิดกล่องอะไรเงี้ย แต่เสกของไม่มีครับรับประกันได้
ไม่ไม่ไม่กูหมายถึงไข่ Ender Dragon กูอยู่ไหนเนี่ย
ซอมบี้อะโคพาลิปเดนนะครับ
เฮอร์ไมโอนี่ แล้วมึงจะเดินทำเหี้ยเอ้ยของกูไอ้เหี้ย
ก็ส ยาว ก็
เราก็ขอกราบขอบคุณที่เข้ามาดูชม อี พี น้อยๆของพวกเราด้วยนะครับ
จริงครับ
ให้เป็นช่องเล็กๆ แต่ว่าคุณภาพยิ่งใหญ่นะฮะ ก็ขอให้คุณผู้ชมติดตามเราไปนานแสนนานกันเลยนะครับ
อืม
ก็ไม่มีอะไรมากก็คือ อีกนานวะอ๋อโอเค ก็คือแบบ เราก็ทำช่องนี้มาครบรอบกี่ปีนะคุณตั้ม
เอ่อ นั่นน่ะดิ หรือ สามปีแล้วมั้ง
โอ้เป็นปีที่สามของพวกผมนะครับ ก็ขอจบ อี พี และไตรภาคของ Minecraft
โอ้โหมึงยังไม่ จบอีกเหรอ
One Block <laughs> ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
อืมแต่มึงอะมาเจอกูหน่อยมา
สวัสดี
ไอ้เหี้ยมึงมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรออ่ะ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ
เอ้ยยิบเราคอน
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ ขอนอะไรขอนอะไรมึงขอนอะไรมึง
คอนเหรอคอนเหรอคอนเหรอเฮ้ย
ขอนอะไรมึง ขอน
เฮ้ยมันเอาคอนไอ้ที่นี่มันเหลี่ยมไอ้แม่เจ็ด
ขอนอะไรมึง ขอนอะไรมึง อืม อืมขอนเหรอ
มาดิมาดิมาดิ
ขอนเหรอ ขอนเหรอ
มึงจะไม่ได้ฆ่ากูเว้ย
อืมโหอะไรกูตามลงมาแล้วอืมอืมมึงไปไหน ไอ้สัสเอ้ย เจอกันนะจ๊ะ
เอาสวัสดีครับทุกคน